สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องทาง YouTube กอบควายงามร้อยเอ็ดนะครับเนาะ มื้อนี้กอบควายงามร้อยเอ็ดก็มาเปิดแบ่งพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับพี่น้อง ควายตัวนี้เป็นสาย เบิ่มพันล้านนะครับ เป็นลูกชายเบิ่มพันล้านนะครับ ส่วนสูงอยู่ 155 บวกลบนะครับเนาะ นี่แหละครับ ลูกชายเบิ่มพันล้านนะครับ นี่ครับ ผู้ที่กำลังมองหาควายไปคุ้มฝูงนะครับเนาะ นี่แหละครับ ควายตัวนี้ฟันแท้สองคู่นะครับ ฟันแท้สองคู่นะครับ แข้วสี่นะครับเนาะ นี่แหละครับ สิใหญ่ไปไหนอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งความหนาความอ่างครับ หลังปลาบู่คอปลาเข็งนะครับ อัตลักษณ์ควายไทยมาชัดเจนครับพี่น้อง ไผกำลังมองหาควายไปคุ้มฝูงนะครับ หน้าหล่อครับ ควายตัวนี้ครับ หน้าหล่อบักพร้าวใหญ่ครับ นี่นะครับพี่น้องเด้อ ผมสิเอาให้เบิ่งชัดเจนนะครับเนาะ ควายตัวนี้หน้าหล่อนะครับเด้อ หน้าหล่อบักพร้าวใหญ่ครับ ส่วนสูงอยู่ 155 บวกลบนะครับเนาะ เบิ่งบักพร้าวใหญ่เลยครับพี่น้อง เบิ่งครับ หน้าตาหล่อครับ แข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง เป็นลูกชายเบิ่มพันล้านนะครับ อายุ 3 ปีเด้อพี่น้องเด้อ 3 ปี 3 เดือน 3 ปี 3 เดือนนี่แหละครับพี่น้อง แข้วสองคู่ครับพี่น้อง นี่ครับ พร้อมผสมเลยนะครับพี่น้อง มีโตดีๆก็เอาไปผสมเลยเด้อครับเด้อ หน้าตาหล่อครับ เข่าข้อดีครับ ส่วนสูง 155 บวกนะครับ ควายตัวนี้ครับ เบิ่งครับ หำตรงดีเด้อครับพี่น้อง เบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยครับพี่น้อง ถุงเท้าสี่ขา กำไลสี่ขา หำย่านตรงซิงนะครับ นี่ครับ หำตรงดีนะครับ นี่ครับ แข้งขาเหยียดตรงดีงามครับ มีอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับพี่น้อง เบิ่งบัดนี้ครับ ที่เด็ด ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ข้อสามอ่องผูกโบนะครับพี่น้อง เอิกหนาๆ บักพร้าวอย่างงี้ครับ ลูกชายเบิ่มพันล้านนะครับ ตัวนี้ครับ ทายาทเบิ่มพันล้านนะครับเนาะ งามบ่ครับพี่น้อง ผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้ควายไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับพี่น้องเด้อ ผมเปิดไว้ 100,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้อง เปิดไว้แค่ 100,000 บาทเท่านั้นครับ ผู้ที่กำลังมองหาควายไปคุ้มฝูงนะครับ เปิดไว้ 100,000 นะครับพี่น้อง ควายหนุ่มๆสดๆอยู่ครับ เบิ่งท้ายครับ ท้ายบักนาวตัดเลยครับพี่น้อง ท้ายบักส้มโอตัดครับ ยืนดีป่ะครับพี่น้อง ของเงียบงามมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ผมเปิดไปแค่ 100,000 บาทนะครับพี่น้องเด้อ ผู้ที่กำลังมองหาควายไปคุ้มฝูงนะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง ผู้กำลังมองหาควายไปคุ้มฝูงครับ ผมเปิดไว้ 100,000 บาทนะครับ สนจิตสนใจ อยากโทรสอบถามกับ 0963766140 ครับพี่น้อง ควายอยู่บ้านหนองบอน ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง เปิดไว้ 100,000 บาทเด้อครับพี่น้องเด้อ ลูกชายเบิ่มพันล้านเนาะครับ สายอ่างครับ ขาดน้ำเลี้ยงยังน้อยครับพี่น้อง เมืองไทยนะครับพี่น้องไทยบักนาวตัดเลยครับ ของเงี้ยๆยาวๆมาแล้วครับหน้าตาหล่อๆครับ ยาวบรรลุไฟครับพี่น้องเบิ่งครับ เปิดไว้100,000 บาทนะครับ ผู้ที่สนจิตสนใจอยากได้ควายไปเลี้ยง อยากได้ควายไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ พี่น้องเด้อ โทรเข้ามาต่อรองเลยนะครับ 0963766140 ครับ ควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พ่อพันธุ์คุมฝูงครับหน้าตาหล่อครับพี่น้องเอิกหนาเผางี้ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ